We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. But Paisley and
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลมีฮอนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 7 แล้วนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เราจะอยู่ที่บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรอัลมาดริดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่กำลังมองหา คงปลอดภัยนะ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมรับของขวัญนะครับ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทย แล้วก็แก้วเยตินะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้ามีบอลแข่งนะ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ เฮียเขาให้ไปนะครับ ก็เข้าไปนะ เข้าไปเขาให้ เข้าไป ส่วนคืนนี้นะครับ เราจะอยู่ที่บอลแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรอัลมาดริด แข่งเวลาตี 3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติคู่นี้กันก่อนนะ สถิติคู่นี้ที่เจอกันนะครับ กลายเป็นว่านี่เลยครับเรอัลมาดริดนะครับ ชนะ2นะครับ แล้วก็เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ แพ้ไป2นะครับ แล้วก็เสมอ1นะ ส่วน สังเกตดูนะครับ บอลคู่นี้นะ นี่นะครับ บ้านใครบ้านมันนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ใน2ปีหลังนะครับ ใน2ปีหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูงแรกกันนะครับ สูงแรกนะครับ 5 เกมล่าสุดนะครับ ชนะ ไปแค่2นะครับ แล้วก็ตายไป3นะ บินสูงแรกนะครับ ต้องบอกว่า5บินล่าสุดนะเข้าไปแค่2บินแล้วก็ตายไป3บินนะ โดยเฉพาะ2บินล่าสุดนะครับ ตายนะครับ ตายนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมเสือกเข้านะครับ เสือกเข้านะ ยิงเกินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คู่นี้นะครับ ราคาในค่อนข้างเล่นยากนะครับ ถ้าบอกไอ้ตรงๆคือบอลคู่นี้ เล่นยากมากครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนนี้นะครับ 5 นัดล่าสุดก็ต้องบอกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำได้ดีมากนะครับ ชนะไป4-5 จาก 5 เกมล่าสุดนะครับ เกมที่แพ้นะครับก็เป็นการแพ้ในบอลถ้วย FA คัพนะครับแพ้อาร์เซนอลไป2-0นะครับที่เหลือจะชนะเรียบนะครับ และอีกอย่างนะครับที่สำคัญคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยิงเยอะมากนะครับ ดูนะครับยิง5-0 4-0นะครับ 2-1 5-0 ยิงเยอะนะครับ ส่วนสูงแรกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อมาเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่ายิงขาดนะครับยิงขาดนะครับอย่าเฉลี่ยแล้วนะครับเกมหนึ่งประมาณ2ลูกนะครับประมาณ2ลูกนะ ถ้าราคาสูงแรกเปิดมาดีๆคืนนี้นะครับน่าลุ้นนะน่าลุ้นจริงๆนะครับแต่สถิติที่เจอกับเรอัลมาดริดไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูงเต็มเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ3จาก5เกมล่าสุดนะครับบินก็แตกไปนะบินแตกไป3จาก5บินล่าสุดนะครับโดยเฉพาะ2บินล่าสุดนะครับโดยเฉพาะ2บินล่าสุดก็ต้องบอกว่าแตกเต็มๆนะครับนี่ครับชนะ 4-0 ชนะ 5-0 นี่แตกเต็มๆนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของเรอัล มาดริดกันนะครับ เรอัล มาดริดนะครับ5เกมล่าสุดนะครับชนะ4นะครับเสมอ1นะครับเกมล่าสุดก็ เสมอเลกาเนสไปนะก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับดูมันสูสีมากนะครับสูสีจริงๆนะครับบอลคู่นี้นะ มันเป็นยักษ์ใหญ่กันทั้งคู่นะครับสถิติ5นัดล่าสุดของเรอัล มาดริดนะครับชนะ4เสมอ1นะครับ ส่วนสูงแรกนะครับ4จาก5บินล่าสุดแตกนะครับ4จาก5บินล่าสุดก็แตกไปนะส่วนสูงเต็มเกมนะครับ3จาก5บินล่าสุดก็แตกนะครับ3จาก5บินล่าสุดก็แตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับว่าจะเปิดมาเท่าไหร่นะว่าจะน่ากดไหมนะครับคืนนี้นะเพราะบอลมันสูสีมากนะครับ นี่เลยครับราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ ก็กลายเป็นว่าเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับน้ำ99นะครับน้ำเต็มเลยนะครับน้ำเต็มเลยนะส่วนเรอัล มาดริดนะครับน้ำ92นะ โดยจากราคานี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าโต๊ะก็ ค่อนข้างจะ ทำใจลำบากเหมือนกันนะครับเปิดมาน้ำ99แล้วก็น้ำ92นะก็อาจจะมองว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะไม่ขาดนะอาจจะชนะแค่ 1-0 2-1 หรือ 4-3 อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ไม่สกอร์ไม่ห่างถึง2ลูกแน่นอนนะครับเขาอาจจะมองว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้นะ ไม่ว่าจะดูยังไงนะครับเฮียขอไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขอไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ ทุกหน้านะครับทุกหน้านะครับอาจจะกินครึ่งบ้างหรืออาจจะยกนะแต่ขอไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เฮียขอไปที่ครึ่งลูกนะครับน้ำ73แล้วก็ครึ่งควบลูกน้ำ99นะครับรอลุ้นนะครับว่าจะกินครึ่งหรือว่ากินเต็มนะ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมสถิติของคู่นี้ก็ต้องบอกว่ายิงเยอะอยู่พอสมควรนะครับยิงเยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมเปิดมา มันเยอะเกินไปนะครับ มันเยอะเกินไปนะครับสูงเต็มเกมที่เปิดมานะ เดี๋ยวเรากลับไปดูสถิติของคู่นี้นะครับที่สูงเต็มเกมนะครับ นี่ครับสถิติของคู่นี้สูงเต็มเกมนะยิงกัน3ลูก5ลูกนะครับ1ลูกแล้วก็4ลูกบางเกมเสมอ 0-0 ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมที่เปิดมา3ลูกนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะครับ กดยากมากนะครับค่อนข้างเสี่ยงนะแต่ เฮียขอไปสูงเต็มเกมที่3ลูกนะครับ3ลูกแล้วก็3ลูก2ลูกครึ่งควบ3นะครับไอ้2ลูกครึ่งควบ3ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเดี๋ยวราคาน้ำมันจะดีดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนอัดคลิปมันอาจจะน้อยนะครับเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นไปเรื่อยๆเองนะ ส่วนสูงแรกนะครับเรามาดูสูงแรกนะสูงแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำ85แล้วก็ต่ำนะครับราคาต่ำก็น้ำ99น้ำเต็มน้ำแดงเลยนะเพราะฉะนั้นนะ ราคาที่เปิดมาแบบนี้นะครับเขาอาจจะคำนวณว่าอาจจะยิงกันถึง1ลูกนะครับแต่ว่าลูกที่2ต้องรอลุ้นนะลูกที่2ต้องรอลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะสูงแรกนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับน่าเล่นนะครับลูกควบลูกครึ่งน่าเล่นนะครับ แล้วก็1ลูกก็น่าเล่นนะครับ เอาเป็นว่าสูงแรกนะครับ3หน้ากดได้หมดนะครับสูงแรก3หน้ากดได้หมดนะครับสำหรับวันนี้นะก็แค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะไม่โกงไม่เกรียนนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นพร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับเราแจกกันทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะถ้ามีบอลแข่งนะและบอลที่ทุกคู่ที่เราแจกนะครับเราคัดมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ